ฉันขอยกนิ้วให้เลยที่เนี่ยยอดเยี่ยมจริงๆ โดยมีคนไทยบางคนมาคอมเมนต์นะคะ บอกว่าอ๋อ เวลาฉันขึ้นรถใต้ดินเนี่ย ฉันจะหลับ แต่ว่าบางทีก็เลยสถานีปลายทางนะ โดยหนุ่มฝรั่งเศสก็มาตอบนะคะ
Hi sweeties, you're welcome to another episode of reaction video. If you're watching me for the first time, my name is Yemzi and I'm so super excited to meet you all guys. Oh, I'm so excited today because we'll be checking out this beautiful one about Thailand, and I'm so so happy guys. I won't be going into details. We'll check what everything about this video. We'll be checking it out. We'll be seeing it on the video. Let's not waste too much time. Let's dive into it, guys.
มีคลิปไวรัลที่น่าสนใจจากชาวต่างชาติมาเล่าให้เพื่อนๆฟังค่ะ คนแรกเขาเป็นชาวต่างชาติ บอกว่านี่คือสถานีรถไฟในกรุงเทพ มีการจัดระเบียบมาก ดีกว่าลอนดอนซะอีก ที่เนี่ยอาจจะเป็นสถานีรถไฟที่มีการจัดระเบียบมากที่สุด
Wow.
เท่าที่ฉันเคยเห็นมาในชีวิตเลยนะ ดูสิคนไทยทุกคนเข้าแถวกันอย่างมีระเบียบเลย ไม่ได้มีใครมาบังคับด้วย ทุกคนนั้นเดินต่อแถวกัน ฉันเห็นแล้วรู้สึกประหลาดใจจริงๆ ไม่อยากจะเชื่อเลย โดยเจ้าของคลิปก็บอกนะคะ บอกว่าฉันเพิ่งเห็นเนี่ย แล้วก็แบบคำเนี้ยขึ้นมาในหัวเลยคำว่า Amazing Thailand ฉันรักที่นี่จริงๆ โดยมีต่างชาติอีกคนนึงใช้ชื่อว่าเบอร์ดี้ เขาบอกว่าลองไปดูที่โตเกียวสิ ถ้าเกิดชั่วโมงเร่งด่วนแล้วก็โอ้โห อย่างกับฝันร้ายเลยอะโดยมีต่างชาติอีกคนนึงค่ะใช้ชื่อว่าบิกกี้ เขาบอกว่าฉันคิดว่าน่าจะเป็นเพราะวัฒนธรรมไทยนี่แหละ คนไทยให้ความเคารพต่อผู้อื่นเสมอ โดยมีคนไทยมาคอมเมนต์ในคลิปวิดีโอของครีเอเตอร์ท่านนี้นะคะ บอกว่าเอ๊ะ คิดว่าการเข้าคิวเนี่ยเป็นเรื่องปกติมา ขนาดเข้าห้องน้ำในเมืองไทย คนยังเข้าคิวเลย โดยเจ้าของคลิปก็มาตอบนะคะ บอกว่าฉันคิดว่าเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจมากๆ ฉันอยู่ในลอนดอนเป็นเวลาหลายปี ผู้คนเนี่ยเวลาขึ้นรถไฟฟ้ามาออกันอยู่ข้างๆรถไฟ หลังจากนั้นก็เบียดกันเข้ารถไฟฟ้า ไม่เหมือนกับในเมืองไทยเลย และมีต่างชาติอีกคนนึงใช้ชื่อว่าดีโป้ค่ะ เขาบอกว่าตอนที่ฉันมาเที่ยวเมืองไทยเนี่ย ฉันแปลกใจมาก ฉันคิดว่าเมืองไทยเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วนะ ไม่ใช่แค่เพียงในสถานีรถไฟฟ้าเท่านั้น รถใต้ดิน สกายเทรน ตามสนามบินต่างๆ หรือแม้แต่เวลาเข้าห้องน้ำสาธารณะ คนไทยเขายังเข้าแถวเลย ซึ่งครีเอเตอร์คนนี้ก็บอกว่านั่นแหละ เป็นเรื่องที่แบบฉันรู้สึกว่า
Wow.
เซอร์ไพรส์สุดๆ แล้วก็ไม่คิดเลยว่าในเมืองไทยเนี่ยจะมีความเจริญทางวัฒนธรรมขนาดนี้ และต่างชาติอีกคนหนึ่งใช้ชื่อว่าแชนนอนค่ะ เขาบอกว่าผู้คนเนี่ยเข้าคิวกันไม่ได้เป็นแบบนี้ทุกประเทศนะ ที่ฉันเห็นประเทศแรกก็คือในเมืองไทยนี่แหละ ขนาดฉันไปอังกฤษ คนที่ขึ้นรถไฟเนี่ยเขายังไปออกันที่หน้าประตูรถไฟเลย ไม่มีใครเข้าแถวแบบนี้นะ และมีต่างชาติอีกคนนึงค่ะใช้ชื่อว่าอับบาซ่า เขาบอกว่าถ้าเกิดคุณรู้ว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นในเมืองไทย มาเลเซียและสิงคโปร์ก็จะมีการต่อแถวเหมือนกันนะ ซึ่งนี่เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรม และความมีศีลธรรมของคนเอเชียนี่แหละ และมีต่างชาติอีกคนหนึ่งใช้ชื่อว่าคีล่าค่ะ เธอบอกว่าย้ายไปอยู่ยุโรป สอง ปี ที่ยุโรปเนี่ยรถไฟใต้ดินขอบอกว่าอื้อหือสุดยอดจริงๆ ทุกๆคนเร่งรีบกันทั้งหมด แล้วก็ไม่มีระเบียบเลย และอีกคนหนึ่งค่ะต่างชาติใช้ชื่อว่าอาร์ตเนเวอร์ดีนเขาบอกว่าคนไทยเนี่ยเข้าแถวทุกอย่างเลยนะ ที่ฉันเห็นไม่ใช่แค่สถานีรถไฟฟ้า แม้แต่ถ้าขึ้นรถเมล์หรือว่าซื้อของที่ร้านอาหาร พวกเขายังเข้าคิวเลย ไม่มีใครแซงคิวกันด้วย และนอกจากนี้ยังมีครีเอเตอร์ที่ใช้ชื่อว่ามิกค่ะ บอกว่าคนไทยเนี่ยยืนเป็นแถวขณะรอขึ้นรถไฟฟ้า ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่านอกจากประเทศญี่ปุ่น สถานีรถไฟในเมืองไทยเนี่ยดูสะอาด แล้วก็น่านับถือมากที่สุด เท่าที่ฉันเคยเห็นมาเลย อยู่ในนิวยอร์กไม่เคยเจอแบบนี้เลย โดยมีต่างชาติหลายคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นค่ะ คนแรกใช้ชื่อว่าปีเตอร์ เขาบอกว่าลองไปขึ้นรถเมล์ดูสิ โดยมิกก็ได้เข้ามาตอบนะคะ บอกว่าฉันอยู่เมืองไทยมาประมาณเกือบปีแล้วแหละ เป็นช่วงเวลาที่สนุกสุดๆ อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ ต่างชาติใช้ชื่อว่าวอลเตอร์ เขาบอกว่าถ้าเกิดคุณไปประเทศใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็นจีนสิงคโปร์ ทุกๆที่ก็มีสถานีรถไฟที่สะอาดเหมือนกันแหละ โดยมิกก็ได้เข้ามาตอบค่ะ ว่าทางจีนและสิงคโปร์เขาได้ไปเที่ยวมาหมดแล้ว ทุกเมืองก็สะอาดเหมือนกัน และอีกคอมเมนต์หนึ่งต่างชาติใช้ชื่อว่าอเล็กซ์ค่ะ เขาบอกว่าตอนที่เขามาอยู่ในเมืองไทยเนี่ย รู้สึกว่าตอนแรกตกใจมากที่เห็น บี ที เอส ในกรุงเทพดูเหมือนมีอารยธรรมมากกว่าระบบขนส่งมวลชนอื่นๆ ที่เขาได้เคยใช้มาในชีวิตเลยนะ แม้แต่ในสหรัฐอเมริกาก็ไม่ได้เป็นระเบียบขนาดนี้ ซึ่งมิกก็มาตอบค่ะ บอกว่าตั้งแต่ฉันอยู่เมืองไทยมาเนี่ย ฉันรู้สึกประทับใจหลายอย่างแล้ว โดยเฉพาะความมีระเบียบของคนไทย ดูแล้วเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมจริงๆ และมีคอมเมนต์จากคุณปีเตอร์อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ บอกว่าที่รถไฟ บี ที เอส เมืองไทยเนี่ย รถจะมาทุก ห้า นาที เพราะฉะนั้นถ้าเกิดต่อแถวก็ไม่เป็นไร
Oh,
รอแป๊บเดียวเดี๋ยวรถไฟคันถัดไปก็มาแล้ว โดยมิกก็มาตอบว่าใช่เป็นความจริงเลย ระบบขนส่งในเมืองไทยเนี่ย ยอด เยี่ยมมากๆ
Thailand is such a beautiful place.
และมีครีเอเตอร์อีกคนหนึ่งนะคะ ใช้ชื่อว่าจูเลีย เธอบอกว่าฉันชอบขึ้น บี ที เอส ในกรุงเทพมากๆ สะอาด เป็นระเบียบ เมืองไทยนี่แหละ ฉันชอบนั่งรถไฟจริงๆ และที่สำคัญก่อนที่จะเดินเข้าไป คนไทยจะรอให้คนข้างในเนี่ยออกมาจากขบวนให้หมดซะก่อน แล้วค่อยเดินเข้าไป โดยมีคนไทยมาคอมเมนต์นะคะ บอกว่าอันนี้ขออนุญาตสงสัยค่ะ ที่ประเทศอื่นเนี่ยเขาไม่เป็นแบบนี้ก็หรอ นึกว่าประเทศอื่นยืนรอเข้าคิวแบบนี้กันหมด โดยจูเลียก็มาตอบว่าไม่เลย โดยเฉพาะประเทศแถบตะวันตกไม่มีแบบนี้เลยสักนิด ซึ่งเธอบอกว่าส่วนใหญ่ประเทศอื่นๆเนี่ยจะไม่ค่อยเข้าคิวหรอก คนไทยบางคนก็มาคอมเมนต์ค่ะ บอกว่า
Wow, guys. Wow. Thailand is a beautiful place.
Ooh. And it's so it's so nice to be saying to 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 see and to learn all those things about Thailand. And the transition of this video makes it so easy. I love Thailand, and it is beautiful to be seeing this. If you're watching this right now and you haven't subscribed to the channel yet, please subscribe to the channel while we get back to it.
เคยไปต่อคิวรถตู้ไปรังสิต มีคนรอประมาณ สี่สิบ คน แถวยาวเหยียด แต่ว่าเป็นระเบียบมาก จูเลียก็มาตอบว่าฉันเคยเดินทางด้วยรถตู้แล้วก็รถเมล์เหมือนกันนะ ทุกที่เนี่ยต่อแถวคิวเป็นระเบียบหมดเลย และมีต่างชาติอีกคนหนึ่งใช้ชื่อว่าเจเกเซอร์ เขาบอกว่าถ้าพูดถึงเรื่องความสะอาด เมืองไทยเนี่ยฉันคิดว่าสะอาดสุดๆเลยแหละ และผู้คนก็เข้าคิวอย่างเป็นระเบียบด้วย ฉันมาเที่ยวเมืองไทยแล้ว ฉันรู้สึกชอบเมืองไทยขึ้นมาเลยโดยครีเอเตอร์ก็มาบอกนะคะ ว่าเนี่ยคนอเมริกันกับคนอังกฤษเขายังไม่เข้าคิว แล้วก็ไม่เป็นระเบียบแบบนี้ด้วย นะส่วนเรื่องความสะอาด
Thailanders are so organized. They are so organized.
ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องเลยแหละ และอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ บอกว่าประเทศของฉันน่ะไม่มีแบบนี้เลยนะ โดยจูลี่ก็มาตอบคอมเมนต์นะคะ บอกว่าฉันมาจากอเมริกา แล้วคุณมาจากประเทศไหนหรอ โดยเขาตอบว่าเขาเป็นคนเวียดนามและมีอีกคลิปไวรัลหนึ่งจากชาวฝรั่งเศสค่ะ บอกว่าฉันชอบความเงียบสงบ และความเคารพของผู้คนที่ขึ้นรถไฟใต้ดินในกรุงเทพ ดูสิ ที่นี่เงียบขนาดไหน ลองฟังเสียงดูนะ ฉันรู้สึกว่าเป็นอะไรที่แบบ อื้อหือ ฉันไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนเลย ดูสิ ทุกๆคนยืนเป็นระเบียบ ไม่มีใครพูดอะไรกันเลย ทุกคนเนี่ยสนใจเฉพาะเรื่องของตัวเองเท่านั้น ไม่มีใครยุ่งกับใครเลย ดูสิ Amazing มากๆฉันไม่เคยเห็นที่ไหนเป็นแบบนี้เลยจริงๆนะ ในปารีสก็ไม่ได้เป็นแบบนี้ และที่สำคัญทุกๆคนไม่ใช่จะแบบเสียบหูฟังนะ บางคนก็นั่งอยู่เฉยๆ นั่งเพื่อไปถึงสถานีปลายทาง บางคนก็ยืนดูโทรศัพท์มือถือ แต่ว่าทุกๆคนนะดูแบบว่าเรียบร้อยมากๆเลย สิ่งหนึ่งที่คนไทยไม่ชอบ สงสัยน่าจะเป็นการที่ต้องยืนนี่แหละ เพราะว่าถ้าเกิดใครยืนที่จับนั้นค่อนข้างสูง บางคนถ้าเกิดเป็นคนตัวเล็กอาจจะจับไม่ถึง และที่ฉันชอบอีกอย่างหนึ่งคือรถไฟฟ้าในเมืองไทยเนี่ยสะอาดมากๆเลย ดูที่พื้นสิ ฉันรู้สึกว่าพวกเขาเนี่ยทำความสะอาดเรียบร้อยเลยนะ แล้วก็ลองฟังเสียงประกาศในรถไฟใต้ดินสิ โอ้ เขาพูดภาษาอังกฤษได้ดีมากเลยนะ ฟังง่ายมาก เป็นคนอังกฤษจริงๆหรือเปล่าเนี่ย ฉันขอยกนิ้วให้เลย ที่เนี่ยยอดเยี่ยมจริงๆ โดยมีคนไทยบางคนมาคอมเมนต์นะคะ บอกว่าอ๋อ เวลาฉันขึ้นรถใต้ดินเนี่ย ฉันจะหลับ แต่ว่าบางทีก็เลยสถานีปลายทางนะ โดยหนุ่มฝรั่งเศสก็มาตอบนะคะ บอกว่าสงสัยคงจะเหนื่อย บางคอมเมนต์ก็บอกคนไทยอ่ะ ถ้านิ่งก็คือหลับค่ะ แต่ถ้าขยับก็คือกิน และอีกคอมเมนต์หนึ่งเป็นต่างชาติ ใช้ชื่อว่าบรอกโคลี่ เขาบอกว่าฉันคิดว่าคนไทยส่วนใหญ่มีความเคารพ แล้วก็มีมารยาทที่ดีมาก รถใต้ดินในเมืองไทยไม่ใช่แค่เงียบเท่านั้นนะ แต่ผู้คนยังเข้าคิวกัน เพื่อเดินเข้าไปในรถไฟใต้ดินด้วย ต่างชาติอีกคนหนึ่งใช้ชื่อว่าแลงเกอร์ค่ะ เขาบอกว่ามีบางครั้งมีนักท่องเที่ยวต่างชาติขึ้นมาบนรถไฟพูดเสียงดังจนฉันรู้สึกรำคาญเลย นี่ฉันมาอยู่เมืองไทยแค่ประมาณเดือนเดียวเองนะ จนตอนนี้ฉันซึมซับวัฒนธรรมไทยไปแล้ว และอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ ต่างชาติใช้ชื่อว่าโรส เธอบอกว่าตอนที่ฉันขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินในเมืองไทยเนี่ย ตอนแรกฉันรู้สึกอยากจะไอ แต่ฉันไม่กล้าไอเลยอะฉันกลัวว่าทุกคนจะมองมาที่ฉัน แค่ฉันอยากจะไอ ฉันก็เลยรู้สึกว่าฉันค่อนข้างจะเครียดตอนที่ขึ้นรถใต้ดินในเมืองไทย โดยหนุ่มฝรั่งเศสก็ได้มาตอบนะคะ บอกโอ้ไม่ต้องกังวลขนาดนั้นหรอก ถ้าเกิดว่าจะไอขึ้นมาจริงๆ แค่ใช้มือป้องปากคนไทย เขาก็เคารพในสิทธิความเป็นส่วนตัวนะ ขอให้คุณมีความสุข แล้วก็สุขภาพแข็งแรง
Wow, wow, wow. That was a beautiful one from Thailand, guys. Wow, I've reacted to a couple of Thailand videos and I've learned a lot from them. They are such organized, very, very organized. Beautiful, such a beautiful place to be. And I hope one day I will be there. Shout out to all my Thailand friends. I love you all, guys. So if you're watching this right now and you haven't subscribed to the channel yet, please subscribe to the channel to get more updates, more of music videos, and man, a lot of it. A lot of reaction, guys. Makeup, everything. A lot of reaction, guys. Join this family and see you on my next video, guys. I love you. Okay? Bye.